เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอาจารย์ปานเทพได้ให้การบ้านสำคัญ เกี่ยวกับมีการโอนเงินเข้าบัญชีน้องแตงโมถึง 27 ครั้ง เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์นะครับว่า 27 ครั้งในแง่มุมของผมส่วนตัวนะครับ เป็นการบ้านที่อาจารย์ให้มา ผมจะมาวิเคราะห์ว่าไอ้ 27 ครั้งเนี่ยสันนิษฐานว่าเป็นอะไรได้บ้าง การโอนเงินเข้าบัญชีทั้งหมด 27 ครั้งเป็นลักษณะการโอนที่มีการเข้าบัญชีเป็นแบบสั้นๆนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องผิดปกติของปุถุชนคนธรรมดาอย่างคุณอย่างผมนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาวิเคราะห์ว่าไอ้ 27 ครั้งเนี่ยเงินเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นภายหลังจากที่ทราบแล้วว่าน้องแตงโมเสียชีวิตนะครับ ดังนั้นเราจะมาดูว่าวัตถุประสงค์ของการโอนเงินเหล่านี้ซึ่งเป็นจำนวนเล็กน้อยนะครับ และมีหลายๆ ครั้งมีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบอะไรบางอย่าง อย่างเช่น เป็นการทดสอบระบบการโอนเงินเพื่อตรวจสอบว่าบัญชีนั้นยังสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ และอาจจะเป็นการทดสอบระบบ SMS ซึ่งเป็นระบบการแจ้งเตือนของธนาคาร เพื่อดูว่าธนาคารนั้นยังมีระบบดังกล่าวใช้งานได้ปกติหรือไม่ ประเด็นที่ 2 ครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ การยกเลิกบริการระบบ SMS หรือการแจ้งเตือนนั้น หากมีการยกเลิกบริการ SMS การแจ้งเตือนดังกล่าว จะพบว่าการเคลื่อนไหวบัญชีจะไม่ถูกแจ้งให้ทราบอีกต่อไปครับ ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ไม่ประสงค์ดี สามารถดำเนินการกับบัญชีได้ โดยการที่ไม่ถูกตรวจสอบ ซึ่งความเป็นไปได้ในการโอนเงินเป็นจำนวนมากหลายๆ ครั้งอาจเป็นวิธีการเพื่อที่จะให้ธนาคารนะครับ ซึ่งมีระบบตรวจสอบอยู่แล้ว ยกเลิกการให้บริการ SMS แจ้งเตือนอัตโนมัติครับ เพราะว่าระบบนั้นอาจมองว่าถ้ากรณีที่มีการโอนเงินจำนวนมากหลายๆ ครั้งเป็นจำนวนนิดนิดหน่อยน้อยๆนะครับ ระบบจะมองว่าอันนี้เป็นสแปมนะครับ ดังนั้นจะส่งผลให้มีการยุติการส่ง SMS แจ้งเตือน ข้อที่ 3 จากที่เราได้ทราบข่าวว่ามีโทรศัพท์น้องแตงโมนั้นเป็นเครื่องปลอม และมีการโคลนนิ่งอาจจะเป็นไปได้ที่ผู้ไม่ประสงค์ดี จะทำการโคลนนิ่งโทรศัพท์ในช่วงเวลาดังกล่าว โดยการ หลังจากที่โคลนแล้วอาจจะมีการทดสอบระบบ การโอนเงินการแจ้งเตือน SMS เพื่อให้การใช้งานของเครื่องที่โคลนมานั้นใช้งานได้ปกติ โดยที่วัตถุประสงค์การโคลนโทรศัพท์นั้น อาจจะมีวัตถุประสงค์ในการเข้าถึงระบบบัญชีข้อมูลธนาคารรวมถึงระบบบัญชีส่วนตัวสำคัญอื่น ๆ ที่อยู่ ในโทรศัพท์ของน้องครับ ข้อที่ 4 บัญชีม้าและการพนัน ออนไลน์ อันนี้ เป็นข้อสันนิษฐานครับ เพราะบางทีบัญชีของน้องแตงโมอาจถูกใช้เป็นบัญชีสำหรับการพนันออนไลน์ โดยที่มีการโอนเงินเข้าออกบ่อยครั้ง เพื่อทำหน้าที่เป็นบัญชีกลาง โดยเฉพาะเรื่องค่าคอมมิชชั่น ยอดเงินที่เข้าบัญชีอาจจะเป็นค่าคอมมิชชั่นจากการพนันออนไลน์ อันนี้ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการเล่นพนันของผู้ใช้ อันนี้เป็นข้อเดาของผมเท่านั้นนะครับ จากการบ้านของอาจารย์ เป็นเรื่องจริงไม่จริง อันนี้ไม่ทราบ อันนี้คือการคาดเดา ข้อที่ 5 การตรวจสอบเพิ่มเติมในส่วนของ statement ธนาคาร ควรตรวจสอบ statement ในบัญชีของน้องแตงโมย้อนหลังไปอย่างน้อย 1 ปีนะครับ อันนี้เป็นความเห็นของผม เพื่อดูว่ามีการโอนเงินในลักษณะนี้เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้หรือไม่ ซึ่งสิ่งนี้ผมมองว่า DSI น่าจะเป็นคนที่ประเมินได้ว่าจะต้องทำหรือเปล่า และที่สำคัญการสอบสวนสำคัญมากๆเลยนะครับ ควรเรียกตัวผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบสวน รวมถึงตรวจสอบบัญชีอื่นๆของน้องแตงโมและ